พระคาถาเรียกลูกค้าแน่นล้านพระคาถาเรียกลูกค้าแน่นล้านบทนี้ท่านให้สวดภาวนาก่อนที่จะเปิดกิจการร้านค้าค้าขายท่านว่าถ้าสวดภาวนาจะทำให้ลูกค้าแน่นล้านสำเร็จในกิจการค้าขาย ร่ำรวยเงินเข้ามาไม่ขาดสายท่านให้สวดภาวนาเก้าจบตั้งนโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถานโมตสะพระคะววโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสะพระคะววโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตสะพระคะววโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธสสะ นามเตปาปะกาเลสุลาภะลาพังวิวัติติสัพเพชะนาปูเชตุมะมะวานิชยังสิทธิภวันตุเมนามเตปาปะกาเลสุลาภะลาพังวิวัติติสัพเพชะนาปูเชตุ มะมะวานิชยังสิทธิภ <sino> ว <can Smith> ันตุเมนามะเตปาปะกาเลสุลาภะลาภังวิวัติติสัพเพชะนาปูเชตุมะมะวานิชยังสิทธิภวันตุเมนามะเตปาปะกาเลสุลาภะลาภัง วิวัติสัพเพชนาภูเชตุมะมะวานิชยังสิทธิพระวันตุเมนามเตปาปะกาเลสุลาภลาพังวิวัติสัพเพชนาภูเชตุมะมะวานิชยังสิทธิพระวันตุเม นามเตปาปะกาเลสุลาภลาภังวิวัติสัพเพชะนาปูเชตุมะมะวานิชยังสิทธิภวันตุเมนามเตปาปะกาเลสุลาภลาภังวิวัติสัพเพชะนาปูเชตุ มะมะวานิชยังสิทิภวันตุเมนามเตปาปะกาเลสุลาภลาภังวิวัตติสัพเพชนาปูเช,ชตุมะมะวานิชยังสิทิภวันตุเม